โอเค มาต่อกันเลย ในแบบ Redstone Edit นี่ครับทำตามที่พี่ลูวี่บอกแต่ทำเป็นแบบ เอ่อ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดับ เปิด แล้วก็ดับ วันนี้จะสอนทำ Redstone Lamp ของพี่ลูวี่ แต่ไม่ยากเลย ดูวงจร นี่วงจร ไม่ยาก อย่างแรกที่เราต้องเตรียม นี่สามอย่าง แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ ปุ่มหนึ่งปุ่ม แค่นี้ โอเค ป่ะ ไปห้องทดลองกัน ห้องห้องสองทดลองลิฟต์ เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกก็วางบล็อกไป จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ขึ้นไปก็ประมาณ แล้วแต่ แล้วแต่เราเลย อย่างนี้ก็วางให้ถึงสุดไปเลยละกัน แล้วก็วางไว้ให้เต็ม ปึ๊บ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  โอ้ยเสียงเมาส์ดัง โอ้โอ้ติด โอเค เสร็จแล้วเราก็วางอันนี้ก่อนเลย แลม แปะ แปะ ช่องเว้นช่องครับ เออ แต่ใครอยากแหวกแนวก็วางไว้อย่างนี้ได้ โอเค เอาผมจะวางนี้ ทุบวาง ทุบแล้วก็วาง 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 อันนี้ไม่เกี่ยว เอาพอแค่นี้ เราก็จะได้มาประมาณนี้ครับ ตอนนี้ป่วย ก็เลยเสียงเปลี่ยน แปะไว้ ปึ๊บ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 วงจรนี้แม้แต่คนที่เพิ่งเล่นก็ทำได้ครับ ปรับเป็นหนึ่งทุกอันเลย แล้วก็กดไป โอเค แล้วก็แปะ แปะ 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 กด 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 โอเค แล้วก็แปะไว้ กำแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำตอนหลัง โอเค เสร็จแล้วเราก็แปะไว้เลย เหมือนกันทั้งสามชั้น โอเค แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สามอัน แต่ข้างนอกผมทำเป็นสี่ชั้น แล้วถ้าเกิดเวลาเรากดมันจะออกมาอย่างนี้ แต่นี่เราจะทำให้มันเป็นแบบสมบูรณาญา ศิริราช อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ลากขึ้นมา ก็มาวางเก็บตกไว้ตรงนี้ ปึ๊บ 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 นั่นแหละ แล้วก็เอานี้ อันนี้ต้องมาเชื่อมกับอันนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้เลย อ่า แล้วก็กดเปิบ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 อ่า แล้วก็มาอย่างนี้ ขึ้นมาชั้นบนแล้วก็มาชั้นนี้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ แปลกๆนะ เดี๋ยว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  กำเวร จริงด้วย ทำไมแปลกๆ ฮะ แล้วก็กด เอ้า ทำไมไฟนั้น เอ้ย เจ๋งดีนะ อันนี้แล้วก็มาด้านบน สวยดี สวยดี เออ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำให้พี่ลูวี่ดูด้วย ไฟอัตโนมัติ เออ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ